สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปากฮี Channel นะครับ Channel ที่เราจะไปปากฮีกับทุกๆเรื่องที่เราอยากปากฮีด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาปากฮีกับ
นับไม่ถูกอ่ะ
นับสิบจะจูบครับ นับสิบจะจูบ
นับเล็กก็ไม่เป็น
อันนี้ไม่ใช่เก้าเหรอ
พิการเหรอ
เออ
ไม่ได้พิการทางร่างกายนะพิการทางสมองนิดๆเบา
ซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนพี่ปอนซ้ำซ้อน
ๆคือจริงๆแล้วมันจะอย่างนี้ครับว่าเราอ่ะมีการเชิญคุณตีมาเนอะแล้วเราก็มีเรื่องที่ผลงานที่คุณตีกำลังทำอยู่ก็คือเป็นผู้กำกับเรื่องนับสิบจะจูบนะครับ
คุณผู้ชมครับ จากนิยายชื่อดังบนเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก สู่ผลงานซีรีส์ที่จะออกมากระชากใจสาววายทั่วประเทศ ให้ได้ฟิน จิ้นไปกับคินและน้ำชา ในรักหมดใจในวิศวะ Bad Engineer the Series เร็วๆนี้ทางช่อง 10
อ้าวมีช่อง10ด้วยเหรอ
เป็นไงล่ะ ฉันบอกแกแล้วจีน ถ้าแกดังอ่ะสำนักพิมพ์ก็จะดังไปด้วย มีแต่ได้กับได้
แล้วนิยายแฟนตาซีสยองขวัญเรื่องใหม่ที่ผมส่งให้พี่บัวอ่านเป็นไงบ้างครับ
น่ารักเนาะ
พี่ตัดสินใจแล้ว เราจะให้จีนเขียนนิยายไว้พี่หนึ่งเล่ม
จริง เอา
นะจีนนะ
ไม่เอาแล้วครับพี่บัว
ตอนเนี้ยนิยายวายของจีนอะกำลังดังนะ แล้วก็กำลังจะได้ทำซีรีส์ด้วย
แต่ผมไม่ถนัดนะครับ
ถึงช่วยกันแล้วกันนะ นี่เป็นคำสั่ง
แต่พี่บัว
เธอฝน
ชอบผมมาพี่บัวมากเลยไปตัดบ้างดีกว่า
โอ้นางเล่นดี
แป๊บนึงเอ้ยจีน พี่ขอฉาก NC อะแซ่บๆเลยนะ
แซ่บเลยอะ
ไปได้แล้วไป
อุ้ยแต่ teaser มันอะคือก็เปิดหนังซีรีส์วายดูใช่ไหม
หมายเลข18เข้ามาเลยจ้า
ห้องวิศวะผัวโหดจ้าอุ้ย
ปวดตัวละปวดตัวว่ะเปิดตัวละมุนมาก
ออร่าพุ่ง
ผู้ใดนี่คือผู้ใด
มีความ Chinese นะความ Chinese
เนี่ยหล่อสัตว์อะพี่ดูดิ ผมนับ10อายุ 20 ปี เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศปี 2 มา cast บทคินครับ
พี่หน่อยครับ ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
มึงจะไปไหน
แคสเลย
รอยที่กูทำไว้กับมึงอะ เป็นสิ่งที่เตือนมึงว่า มึงอะ เป็นของกู
เคิมมา
มา
ยังไงก็เคิมเจอก้าวเข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวนะครับผมว่า
ฟินมากแม่ปังปุยเย่
เย่ว่ะ
มึงจำไอ้นับสิบที่ไป cast ซีรีส์มึงวันนั้นได้ปะวะ
เออทำไมวะ
สวัสดีครับคุณจีน
เฮ้ยมันมาได้ไงวะ
คอนโดมึงอะมี3ห้องนอนใช่ไหม
ไม่
ศาสตร์จะพูดไม่จบเลย
แค่มึงกูก็ได้ยินหมดละ
แค่เดือนเดียวนะมึงอะนะมึงนะแค่เดือนเดียว
ห้องมึงอยู่นี่อยู่ได้ก็อยู่ไป
โอ้โหสภาพนักเขียนคือเลวร้ายมาก
ตอนเช้าไหมครับ
ยางบนภูเลยนะเอาทั้งภูเขาเลย
เหมือน
ที่มึงบอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับบทจะถามกูอะ
ห้องนอนเลย
ผมจะขอให้คุณจีนอะช่วยไปคู่ซ้อมบทให้กับผมหน่อยได้ไหมครับ
คู่ซ้อมเนี่ยนะ ที่มึงจะทำ
อ้าว
คือซ้อมบทไงครับ
แต่นี่มันบทจูบนะ
ไม่ได้หรอครับ งั้นไม่ต้องก็ได้
กันมาก
เขาบัดจูบ
จะจูบก็รีบๆจูบจูบเลย
เฮ้ย
ในบทคุณจีนต้องตกใจนะครับ
ท้าทายอำนาจศาล
คุณจีนหลับตาก็ได้นะ
ลุย
ทำไมต้องใกล้ขนาดนั้น
โอ้ย
ไม่เขิน
โอ้ย
หมวยอ่ะ
โอ้ยจูบสักทีสิโว้ยที่ถ่ายซีรีส์วายนะมันต้องจูบมันต้องโดดเดิม
ทำไมอ่ะ นับสิบเขินเราเหรอ
เฮ้ยน้องหน้าหวานมาก
นี่พี่จีนชอบสิบเหรอทั้งที่พี่รู้ว่าเอ๋ยชอบสิบ ร้ายเหมือนกันนะเนี่ยพี่จีนอ่ะ
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยครับเมื่อมีภาพหลุดนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดังที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้กับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่องแอบมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันครับทำเอาแฟนๆซีรีส์ต่างแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จนทวิตติดอันดับหนึ่งกันไปเลย
ผมว่าพี่ต้องเลิกยุ่งกับไอ้นับสิบอะ แบบจริงจังอะ คือพี่เข้าใจใช่ไหมว่ามันส่งผลกระทบต่อซีรีส์มากเลยนะเว้ยพี่ ถือว่าผมขอนะพี่ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้ แล้ว สรุปพี่กับไอ้นับสิบคบกันจริงปะเนี่ย มึงเก็บของแล้วออกไปจากห้องกู
คุณจีน
สรุปมึงจะไปไหม ได้ ถ้ามึงไม่ไป กูไปเอง
เพลงประกอบดีอ่ะ
อืม เฮ้ยนักแสดงก็เล่นดีนะ
อืม
อืม
น่าดูอ่ะเรื่องเนี้ย
มันครบทุกรสจริงๆอ่ะ
มึงคิดว่ากูจะเชื่อคนที่มันหลอกกูมาตลอดเหรอ
ฉันต้องตัด react อีกแล้วสินะ
ผมไม่ได้ขอให้คุณจีนเชื่อผมตอนนี้
นี่มึงสนุกมากเหรอที่มาหลอกกูอะ
เราตัดไปอย่าม้วนไปเลยพี่ปอน
เล่นดีอ่ะ
มาก แต่น้องเล่นนับสิบ
หรือว่าคุณจีนไม่เคยจูบกับใครมาก่อนงั้นเลยเหรอ
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นปะ
อุ้ยน่ารักอะเก้า
เนาะ
เฮ้ย
ขอบคุณที่มาส่งนะครับ
<laughs> ตกใจ
คุณผู้ปกครอง อย่ากวนตีน
คุณผู้ปกครอง
แต่มาทำไมอีก
ผมชอบคุณจีน
เออ
เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ยสะดุ้งเลยอุ้ย
กูจะบอกอะไรมึงให้นะ เมื่อกี้กูไปลูบหัวหมามา เนี่ยมึงจูบกับหมาแล้ว
อุ๊ย
ถ้างั้น จูบกับหมาด้วยกันนะครับ
โอ้ยโอ้
เอ้ย
ยโอ้ยหยุดเดี๋ยวตกใจไปเดี๋ยวโอ้ยเก้า
ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่ ค่อยบอกชอบผมก็ได้
เดี๋ยว
โอ้ย โอ้ย
น่ารักน่ารักน่ารัก
ฟีน ดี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 
คิดว่าเมื่อกี้ถ้าเขาไม่เฟดีขาวไปเขาจูบกันโดนไหม
โอ้ดีดีด เออ
เอาจริงไหม
ตายคุณตีนะ
โดน โดนไหมโดนไหมพี่ว่าโดน
โดน
เพราะมันน่าจะหลายเทคเนี่ยโอ้ น่ารักเนาะ
มาก
น่ารักน่ารักไม่ว่าจะเป็นแบบ
น่ารักดีน่ารัก
นักแสดงก็น่ารัก
จริง
เรื่องก็น่ารัก
ใช
อืม่
แล้วก็วิธีการเล่าเรื่องอ่ะเราพอเราคุยกับคุณตีแล้วเนาะเราเห็น TharnType The Series มาแล้วเราก็รู้สึกว่าวิธีการเล่าเรื่องของคุณตีมีอะไรอะไรเงี้ยแล้วประกอบกับการที่คุณตีมาบอกว่ามันมีปมของคู่จริงคู่จิ้นมันมีดราม่าของความเป็นวายมันมีอะไรต่างๆนานาที่คุณตีแบบ
อืม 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 อืม
จะเอามาใส่ในนี้ด้วยอย่างเงี้ยมันเลยยิ่งรู้สึกแบบโอ้โหยิ่งดูแล้วยิ่งรู้สึกแบบ อยากดูอีกอยากไม่ใช่อยากดูแล้ว
อืม
ใช่
เออ
ใช่
มันเป็น Y Universe จริงๆนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอดูคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปฟังคุณตีพูดแบบให้รายละเอียดเยอะกว่านี้นะแล้วก็แบบ spoil
อ่าอ่า
จริง
กันไปเล็กๆ
ใช่
จริง
ก่อนเออ
เออ
เออซึ่งแบบ ดูแล้วแบบอุยตายแล้วคือ
น่ารัก
คือถ้าสมมติถ้าเทียบกับหนังถ้าเทียบกับซีรีส์เราที่มันเป็นซีรีส์ปกติอย่างเมื่อก่อนก็น่าจะเป็นแบบว่า
อืม
อะไรนะมารยาลิษยาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่เออ
อารมณ์แบบว่าตีอารมณ์แบบว่า
แรงเบอร์นั้นเลยเหรอ
มันตีแผ่แบบไม่คือหมายความว่าเอ
เออ เมืองเมืองมายาอะไรอย่างเงี้ยเมืองมายา
อ่าอ่า
าวงการมายามาแต่อันนี้คือวงการวายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่รู้เหมือนกันว่าสิในมารยาลิษยา
เออ อืม อืม
กับนับสิบจะจูบอย่างเงี้ยมันจะคล้ายกันตรงไหนยังไงบ้างหรือเปล่าหรือมันแบบ
อืม
อืม
duplicate กันมาแต่เปลี่ยนแต่ว่าเป็นแบบอะไรยังไงอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเท่าที่ฟังเรารู้สึกว่าเรื่องราวที่คุณตีอยากเอากลับมาใส่อยากใส่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาเข้าจริงเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นอมตะนะ
อืม อืม ใช่
คือเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันทำงานกับคนมันก็จะมีปัญหาเพราะเกิดความไม่เข้าใจแหละเนาะ
อืม
พอความสัมพันธภาพที่มันเกิดขึ้นมันเกิดได้หมดนะสัมพันธภาพที่ดีสัมพันธภาพที่เลวร้ายสัมพันธภาพที่มันกลายมาเป็นเพื่อนสัมพันธภาพที่กลายเป็นศัตรูมันเกิดขึ้นได้หมดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วบางทีมันเกิดขึ้นจากประเด็นหลักประเด็นเดียวคือความรู้สึก
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องราวเหล่านี้พี่ว่าดูแล้วรู้สึกแบบถ้าเอาไปแบบสมมุตินะถ้าเอาไปแบบว่าเหมือนแบบใส่แบบ นายเอกร้ายๆสมมุติแบบว่านายเอกในซีรีส์ร้ายๆแล้วก็มาเจอนายเอกในชีวิตจริงแบบ
อืม อืม
งงชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้จะแบบว่า protect คือเข้าใจป่ะแล้วคือแบบว่ามันเล่นแล้วคุณน่ามันน่าจะเฟี้ยวมากนะแล้ว
อืม
หรือจริงๆแล้วพระเอกก็ร้าย
มันกลายมา
นายเอกอ่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออ
เออ
มันก็
อืม
แบบสำหรับคู่ปกติอย่างเงี้ยสมมตินะคือแบบว่าถ้าสมมติว่ามาเปรียบเทียบระหว่างซีรีส์ปกติที่มันเป็นชายหญิงเนาะแล้วคือผู้
อืม
ตัวพระเอกเนี่ยจะมีแบบบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบสังคมเราคืออยู่กับมันมานานอ่ะมันก็เลยเคยชิน
อืม
คือได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาโดยตลอดโดยที่มันก็ไม่อาจจะรู้สึกแต่ไม่ได้แบบว่ามีการแอนตี้นั่นนี่นู่นก็แค่รู้สึกอุ้ย
อืม ใช่ใช่
อืม
bad boy หวานนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้ว่ามันผิดศีลธรรมแต่ว่าดูได้คือ
อืม อืม อืม
ท็อตอย่างเงี้ยมันคงมาตลอด
ไม่ได้ยอมรับแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนเพียงแต่ว่า
อืม อืม
อืม
เอาโอเคก็คือเหมือน ได้ยินได้
อืม
มันอยู่ในขนบของละครไทยมา
ได้ยินได้ฟังได้
อืม
นานอ่ะหรือ
ถูก
อ่า
สังคมไทยมา
แล้ว
มันเหมือน
สักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันอยู่ในบริบทของสังคมไทยมานานอะไรเงี้ย
อืม
ใช
แต่ในข่ณะที่เป็นวายนะถ้าแยกคู่นะคอขาดเด้อ
ใช่ อืม อืม
ไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อคือแบบว่าโอ้โหแบบแม้จะกระทั่งแบบว่าจะเปลี่ยนแฮชแท็กยังรู้สึกแบบโอ้โห
ใช่ เออ อืม
ดราม่าตะลึงงึงงันทีเดียวอะไร
ใช
อืม
เงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันน่าสนุกนะเนี่ยคือแบบว่าเพราะเรื่องเล็กๆแบบอย่างเงี้ยคือแค่เรื่องเล็กนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยคือแบบ
่ อืม อืม
โอ้โหมันจะกลายมาเป็น Talk of the Town ได้อย่างแบบมหาศาลเลยแหละอย่าง
อืม
เนาะ
เงี้ยเมื่อกี้เขาก็ดูแล้วเนาะนะคะใน teaser เขาก็ทำให้ดูแล้วเนาะคือแบบว่าคู่จริงอ่ะที่มันเป็นนับสิบนับสิบจีนกับนับสิบอะไรนะคุณหมอชื่ออะไรนะเมื่อกี้
อืม อืมอืม
ไม่ใช่คุณหมอวะน้อยคนชื่ออะไรนะ
ในเรื่องเหรอ เอ๋ยปะ
เอ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนับสิบเอ๋ยอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็เลยรู้สึกแบบโอ้โหเห็นไหมเนี่ยเขายังจับอันนี้มาเลยอ่ะเราคิดดูนะ
อืม อืม
ดราม่าขนาดไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือในสังคมวายตอนเนี้ยลองไปแยกคู่สิ
อืม
โอ้
เนี่ย
โวยวายไม่ต้องแยกคู่หรอกแค่แยกกันเล่นน่ะ
อืม
<laughs>
เล่นด้วยกัน
อืม
พูดถึงเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
เล่นด้วยกันแล้วไม่ได้กันก็
ไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้
เออไม่ได้อีก
ย
เล่น
ถึง
เออ
เล่นเรื่องเดียวกันแต่ไม่ได้เล่นคู่กัน
คู่กัน
เอออะไรอย่างนั้นแหละ
พูดถึงใครเนี่ยพูดถึงใครเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู
พูด้ถึงพี่ป๊อปกับพี่พูดถึงพี่ป๊อปกับพี่เล่นด้วยกันอยู่อืม
ไม่รู้
อืม
คือมันพูดถึงเรื่องของวายกระแสวายมันเป็นแบบนี้จริงๆซึ่งพอมันเป็นนับสิบตัวเนี้ย
อืม
ดีนะ
อืม
คืออันนี้คือเรื่องแบบว่าโครงบทเล่าเรื่องโครงอะไรนั่น
มัน
อืม
นี่นู่นอ่ะแล้วออฟกับป๊อปรู้สึกยังไงอะไรยังไงเนี่ยว่าสิเจมส์ด้วย
อืม
ของ
อืม
ของป๊อปพอพี่ปอนเล่าเมื่อกี้อะป๊อปคิดว่าเออมันเป็นความรู้ใหม่นะเพราะป๊อปไม่ได้ติดตามแบบไม่ได้มีความเข้าใจในวัฒนธรรมการดูวายอย่างแบบ
อืม
มาก
อืม
อย่างลึกซึ้งพอเล่าให้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออเออเนอะวัฒนธรรมการดูซีรีส์วายเนี่ยมันคนละโลกกับวัฒนธรรมการดูซีรีส์ธรรมดามากๆโดยเฉพาะเรื่อง
อืม
ขอเรียกว่าคู่พระคู่นางละกันอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
พระเอกกับนายเอกอ่ะ มันต่างกันขนาดนั้นคือมันย้อนให้เรานึกถึงอดีตที่แบบเฮ้ยเมื่อก่อนนี้ดารามีแฟนไม่ได้เลย
อืม อืม
หรือแบบใครเล่นคู่กับใครก็ต้องคู่กันนั้นคู่กันทุกเรื่องทุกเรื่องแบบสี่ห้าเรื่องต่อๆกันก็ต้องคู่เดิมเออมันเห็นภาพ
อืม อืม
มันเห็นภาพว่าอ๋อมันเป็นแบบนั้นแฮะ
ใช่
แล้วเรื่องนี้น่าจะทำให้แบบว่า ได้ข้อมูลในวัฒนธรรมแบบนั้นและได้จิ้นได้ฟิน
อืม
อืมอืม
จริงจริง
อืมแต่ว่ามันน่ารักนะคือดูแล้วเหมือนกับมีความดราม่ามีความแสแฉสังคมแต่ในขณะเดียวกันปั๊มรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องรักใสๆของคนสองคนที่เขารักกันนะ
อืม
อืม
แต่มันมีอุปสรรคที่มาขวางกันซึ่งมันเป็นเรื่องของบริบทสังคมที่ มันยากอะที่เขาจะแบบ
อืม
ก้าวผ่านมันไปด้วยกันนะ อืม
อืม
สำหรับเราเรามองเห็นว่ามันเป็นการที่ว่าวายมันพร้อมที่จะบุกช่องใหญ่ๆแล้วจริงๆเพราะช่อง
ดี
อืม
ใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีธีมของละครอยู่เนาะละครไม่จะเป็นละครหัวค่ำละครก่อนค่ำอะไรมันจะมีธีมมีอะไรอยู่ที่เราเห็นเป็นเรื่องปกติเรื่องแบบตบตีแย่งผัวมีการอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการแย่งกันไปแย่งกันมาอย่างเงี้ยซึ่งในซีรีส์วายส่วนใหญ่ปกติจะเป็นเรื่องของความรักกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเป็นเรื่องของคนวัยเรียนจะเป็นส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยมเด็กมหาลัยอันนี้มันออกนอกบริบทรั้วมหาลัยนะเป็นถึงรุ่นของคนวัยทำงาน และนี่สองเองมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่ามีการ ชิงรักหักสวาทกันนะซึ่งมันเป็นธีมเก่าของซีรีส์ไทยอ่ะและนี่มีการเอาไปผนวกที่พี่ปอนพูดมาตอนต้นว่ามีการดึงแบบว่าเป็น Y Universe เข้ามาเลยตั้งแต่ผู้เขียนวงการนักเขียนวงการ ที่ผู้ผลิตซีรีส์ Y อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความอิ่มเต็มที่แล้วก็ครบถ้วนด้วยรสชาติรู้สึกมันแปลกใหม่ดีมันเป็นการแบบว่ามันไม่ใช่ Y ที่จะมาดูแล้วมีความหวานอย่างเดียวแล้วก็มันทำให้คนที่ดูละครที่เป็นละครชายหญิงมาก่อนเนี่ยก็ เข้าถึงได้ด้วยนะเพราะว่าฉากเก่าๆที่เขา
น่าจะเสพง่ายขึ้น
น่าจะเสร็จง่ายขึ้นเพราะเคยเห็นภาพอย่างนี้มาก่อนแล้วในตรงนู้นแต่ว่าจะมาลองเปิดใจดูหรือเปล่ากับคู่ชายชายเนี่ย นี่เป็นโจทย์
อืม
ที่ช่องใหญ่ต้องทำการบ้านต่ออีกนิดนึงละตอนนี้แต่คิดว่ามันน่าจะมาแล้วล่ะมันต้องมาแล้วอืม
อืม
อืม ผมก็คิดคล้ายๆพี่สามคนนะแต่ว่าด้วยความและอีกอย่างหนึ่งที่ผมโอเคด้วยว่าเพราะด้วยความเป็นคุณตีด้วยมั้งเขาก็ยังมีความอ่านด้วยความที่เขาเกิดจากซีรีส์วายเนาะเขาทำ TharnType มา
อืม
ด้วย mood and tone อ่ะเขายังครอบด้วยความเป็นวายอยู่ ซึ่งถือว่าดีเพราะว่ามันทำให้แฟนวายไม่หนีไปไหนครอบการครอบด้วยความเป็นวายหมายถึงว่ามันจะมีความใสๆความสวยงามความชมพูอ่ะความเป็นความรักกุ๊กกิ๊กแต่ใน
อืม อืม
อืม
บริบทของข้างในนั้นน่ะมันมีความแบบชิงรักหักสวาทที่พี่เจมส์บอกมันมีการเจาะลึกเบื้องหลังวงการบันเทิงมันมีความบริบทของวงการละครเก่าๆแต่ว่า
อืม
อืม
มาครอบด้วยวายผมว่ามันดูแปลกใหม่ดี แต่พอ mood and tone ที่เขาทำมาเฮ้ยหน้าหนังมันดูใสมากเลยแต่ผมว่ามันต้องมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังขนาดนั้น
อืม ใช่
อืม
อืม
เพราะว่าอย่างที่คุณติเคยทำจาก TharnType มาเวลาเขา dark เขาก็ dark ได้อยู่นะ ไม่ธรรมดานะ
จริง อืม
แต่ชอบ
ดราม่าก็ deep เลยนะดราม่าก็ไป
mood and tone ที่ทำ pilot มาตอนนี้
อืม
deep เลย
ชอบ pilot ตอนนี้มากด้วยว่าความที่แบบมันดูใสมากแล้วการถ่ายนักแสดงทั้งสองคนน่ะทั้งหมดแหละทั้งเรื่องมันดูเคลียร์
อืม
กิ้
ใช่
อืมอืม
งมาเลยอ่ะหน้ากิ้งทุกคนแบบไซส์มาเลยแบบแล้วมันน่าดูไงมันดึงดูดชาววายแน่ๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าผมว่ามันจะผนวกกับความที่ขนบคนละครไทยเก่าๆผมว่าช่องใหญ่มาถูกทางเหมือนกันนะที่เอาวายมาครอบกับขนบแบบเนี้ยมันทำให้ไป
อืม อืม อืม
แล้ว
ได้
เพราะว่าปอก็ชอบ
มันเหมือนกับ
mood and tone เหมือนกันเพราะดูเรารู้สึกว่า มันน่ารักจัง แล้วมันแบบมันไม่ใช่แค่น่ารักที่แบบอ่ะอย่าง
อืม
ดนตรีก็ทำดีตอนช่วงดราม่าก็มาแบบบีบนะแต่ก็ไม่ได้บีบแบบโอ้โหโหมแบบออเคสตราอะไรมาก็ไม่ใช่แบบนั้นวิธีการเลือกของสไตล์ดนตรีก็น่ารัก
อืม อืม อืม
โทนสีตั้งแต่การจัดแสงเสื้อผ้าแม้กระทั่งสไตล์จัดห้อง
อืม
คือมันดูสบายมันดูน่ารักมันดูแบบมินิมอลเข้าถึงง่าย
อืม
down to earth อะไรประมาณเนี้ยเออชอบตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเออเราดูแล้วเราเพลินไปกับมัน
อ่า อืม อืม
ต้องแบบ
มันเคลียร์เลยเนาะตามดูแล้วมันเคลียร์
ดูแล้วกำลังคิดว่าเรากำลังจะโดนหลอก
อืมจริงจริงจริงเพราะว่าถ้าเป็นแบบซีรีส์สมัยก่อนแล้วก็จะเป็นแบบเป็นซีรีส์ทั่วไปหรือละครหรือโทรทัศน์ทั่วไปเนี่ยสมัยก่อนคือจะคนดูมันจะแยกชั้นกันเลยอ่ะโอ้โหพระเอกก็รวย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 สุดฤทธิ์สุดเดชอะไรเงี้ย
เออ
อืม
นางเอกก็จนจนต้องฝ่าฟันเหลือเกินซินเดอเรลล่ามาเองถูกตีเป็นโอชินเป็นบัลลีมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้นี่มันดูใกล้ชิดนะถึงแม้ว่าจะดูว่ามันเป็นเรื่องของดารากับของนักเขียนอะไรอย่างเงี้ย
เลียวมาก อืม
มันดูจากห่างไกลเราแต่มันก็ไม่ได้ไกลกันมากเนื่องจากการใช้ prop ใช้ต่างๆที่เขาบอกกันมัน minimalist ไงเราดูแบบว่าเห็นแบบทั่วๆไปเป็นคอน
อืม
ไม่ต้องเป็นบ้านมีเสาโรมันไม่ต้องมีเครื่องเรือนหลุยส์อย่างเงี้ยถูกปะ
โดเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ่า เออ เออไม่ต้องหลุยสิบหลุย16หลุย18มาหั่นคอกันอยู่ไม่ต้องไม่มีเอออืม
เรื่องเขาเกี่ยวกับวงการวายไงมันก็เลยทำให้
ทั้งหมดใช
อืม
เราอยากรู้
่
อืม
ไงซึ่งผมคิดว่าโลกนี้จะเปิดโลกทัศน์ให้ใครอีกหลายๆคนมาก คน
แล้วก็ได้
ใช่
แรกนั่น
เป็นเรื่องที่ออกมาจากรั้วมหาลัยแล้วมันก็จะมีความแบบ
อืม
พัฒนาตัวละครได้มากขึ้นอะเนาะด้วยวุฒิภาวะอารมณ์ของตัวละครมันไปได้ไกลขึ้น
โอ้ อืม อืม อย่างที่เราว่าถ้าเราพอดูซีรีส์เราอยากให้เราแบบว่ามาย้อนดูตัวเองหรือไปต่อยอดหรือคิดดูดูแค่เนี้ยเราต่อยอดก็ได้แบบว่าโอ้โหอีกเยอะมากเออ
อืม ดีด
ดี
ี
ดี
รอเลยรอตอนแรกมาเนี้ยเราจะต้องแบบว่ามีการนะ
ดี อืม
สุมหัว
รอพี่ป๊อป
แอปไม่แอปอะไรอย่างเงี้ย
เป็นมะเขือเทศอีกรอบอ่ะ
ใช
โอ้เมื่อกี้นี่เฮ้ยเราถ่ายดีอ่ะจังหวะแบบการเข้าพระเข้านางไอ้การเข้านายเอกนางเอกเอ้ย
่ก็ อืม อืม อืม
ผิดการเข้านายเอกกับพระเอก
อืม
ไม่เขา cast
นี่ต้อง
เสียงเสิร์ฟโอ้ย
ดีด้วยพี่เพราะด้วยสันจมูกของทั้งคู่แล้วมันนะใกล้ๆกันอ่ะเฮ้ยมันมีมุมองศาที่ได้อยู่ไง
เนาะเออ ถูกถูก
ไม่แล้วเคมีเขาดีมาก casting ดีมากๆคู่เนี้ย
อืม จริงจริงจริงเออ
อ่ะพี่ปอไปเจอตัวจริงมาแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
ดี
แน่ดีอืม
ดี
อืม
คือจริงๆแล้วอ่ะเหมือนกล้องไม่รักน้องตัวจริงหล่อกว่าอีก
อื
ดี
ม
เป็นไงเป็นไง
อืม
นี่ขนาด
เป็นไง
ไม่ขนาดเชิญ
กล้องไม่รักนะ
เป็นไงเป็นไง
เออ
โอ้โห
spoil นะไม่จริงๆแล้วโอเคครับออกมาแล้วโอเค
อืมแต่นี่ขอชมอย่างหนึ่งเมื่อกี้ชมเรื่อง production ชมเรื่องการแสดงอะเนาะต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่ปอนนะเรื่องนี้ที่ชวนพวกเรามาดูเรื่องนี้อืม
อื ม
นะเออแล้วบอกขอบคุณพี่ปอนเออนอกจากฉายาว่าปอนตาเหี่ยวยังเป็นปอนตาดีด้วยกันเนี้ยตาถึง <laughs> ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้อืม
ประเด็นคือต้องขอบ ประเด็นต้องขอบคุณคุณตีที่ให้โอกาสพวก
อืม
ใช่
เราได้สัมภาษณ์พอรู้ว่าบอกว่าคุณตีได้สัมภาษณ์คุณตีปุ๊บแล้วผลงานของคุณตีคือนับสิบจะจูบ
เออ อืม
อืม
น่ารักมาก
เราจะไม่คุยได้อย่างไรเนาะ
อืม
ใช่ก็ต้องใช่ไหมเพราะเราทำทานไทยเนาะแล้วมีโอกาสได้คุยกับคุณตีแล้วคุณตีก็กำลังจะทำนับสิบจะจูบอีกก็เลยบอกโอ้ตายแล้ว
อ่า อืม
มันแบบมีเราเห็นการเติบโตด้วยเลยอ่ะอย่างเงี้ยดีดีขอบคุณนะคะขอบคุณคุณตีนะขอบ
อืม นี่ นะ
ขอบคุณนะครับ
คุณดีหักขอบคุณดีทุกวันแล้วก็ขอบคุณอะไรนะ
Good feeling
Good feeling
อืม ขอบคุณทุกคน
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พวกเรากับนับสิบจะจูบก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าคลิปต่อไปจะเป็นแบบไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อืม ครับ
วันนี้มีอะไรจะมีใครจะฝากอะไรอีกไหมครับถ้าไม่มีเราบ๊ายบายกันเลยเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ
บ๊ายบายเลยจ้าอืม
ค่
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ะ
บ
ับ